โดยรุ่นที่ผ่อนถูกที่สุดนะครับในบรรดารถกระบะโตโยต้านะครับตอนนี้นะครับที่จัดไฟแนนซ์ได้ปกติเลยนะครับก็คือ Toyota Vigo ในโฉม Smart Cab ตั้งแต่ปี ศูนย์เก้า ถึง สิบเอ็ด นั่นเองครับโดยค่างวดนะครับก็จะอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับจนไปถึง ห้าพัน ไม่เกินนี้แน่นอนเนาะสำหรับตัวเตี้ย สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับกับช่องตำรารถนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวรถกระบะหน้าร้านนะครับที่มีค่างวดถูกที่สุดนะครับสำหรับเดือนนี้เนาะกลางปีนี้นะครับสองพันยี่สิบสี่นะครับว่าในแต่ละยี่ห้อของเขาเนี่ยนะครับมันมีรุ่นไหนที่ผ่อนถูกที่สุดในแต่ละยี่ห้อนะครับอย่าง Toyota Isuzu นะครับ Mazda Nissan Mitsu อะไรพวกนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าราคาหน้าร้านเนี่ยที่เพิ่งปรับมาใหม่เนาะสำหรับกลางปีนี้เนี่ยมันมีรถกระบะนะครับในแต่ละยี่ห้อเนี่ยรุ่นไหนของเขานะครับที่ผ่อนถูกที่สุดกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับสำหรับคันแรกนะครับก็เป็นแบรนด์ชั้นนำนะครับอย่าง Toyota นะครับโดยรุ่นที่ผ่อนถูกที่สุดนะครับในบรรดารถกระบะโตโยต้านะครับตอนนี้นะครับที่จัดไฟแนนซ์ได้ปกติเลยนะครับก็คือ Toyota Vigo ในโฉม Smart Cab ตั้งแต่ปี ศูนย์เก้า ถึง สิบเอ็ด นั่นเองครับเพราะว่าถ้าต่ำจากปี ศูนย์เก้า ลงมาอย่างปี ศูนย์แปด นะครับมันก็จัดยากอยู่เหมือนกันนะครับคือมันจัดไม่ได้ทุกไฟแนนซ์นะครับเอาชัวร์เลยนะครับก็สตาร์ทปี ศูนย์เก้า ขึ้นไปนะครับจนถึง สิบเอ็ด ดังนั้นนะครับมันก็จะอยู่ในโฉมนี้ครับเป็นวีโก้ Smart Cab เตี้ยประมาณนี้นะครับราคาขายตอนนี้นะครับอยู่ที่ สองแสน ต้นๆนะที่มีการปรับมาล่าสุดถ้าเจอสวยๆแบบรถสวยๆเลยจริงๆอ่ะนะฮะอาจจะมีสองกลางนะครับแต่ถ้าเป็นสเปคสภาพทั่วไปนะครับก็อยู่ประมาณสองต้นนะครับสอง สอง สอง สามแถวๆนี้นะครับก็ถือว่าผ่อนถูกที่สุดแล้วนะครับสำหรับรถกระบะยี่ห้อโตโยต้านะครับในโฉมรุ่น Vigo Smart Cab โดยค่างวดนะครับก็จะอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับจนไปถึง ห้าพัน ไม่เกินนี้แน่นอนเนาะสำหรับตัวเตี้ยแต่ถ้าเป็นตัวสูงนะครับอย่างตัว Prerunner นะครับในโฉมปีรุ่นเดียวกัน ศูนย์เก้าถึงสิบเอ็ด เนี่ยนะครับราคาขายก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับประมาณนึงนะครับค่างวดก็อยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับตีไปเลยนะครับส่งค่างวดแพงขึ้นอยู่ประมาณ หนึ่งพัน เท่านั้นเองนะครับสำหรับ Vigo Prerunner Smart Cab ครับอีกหนึ่งคันนะครับก็เป็นแบรนด์ชั้นนำนะครับอย่าง Isuzu นะครับสำหรับรถกระบะนะครับที่ผ่อนถูกที่สุดนะครับของแบรนด์ Isuzu ก็คือ D-Max ในโฉมปี ศูนย์เก้า ถึง สิบเอ็ด นะครับก็ไล่ไปเลยนะครับตั้งแต่ตัว i-Tech นะครับจนไปถึงตัว X Series ปี สิบเอ็ด ปีสุดท้ายเนาะก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็น All New นั่นเองนะครับสำหรับ D-Max นะครับในโฉมรุ่นนี้เนาะสตาร์ทตั้งแต่ปี ศูนย์เก้า ก่อนเลยเนี่ยผมนับเอาเฉพาะตัว เอส แอล เอ็กซ์ ก่อนละกันนะครับอย่าง เอส แอล เอ็กซ์ ตอนนี้นะฮะถ้าเป็น ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ เนี่ยราคาขายส่วนใหญ่ตอนนี้เนาะจะอยู่ประมาณ สองแสน ต้นๆนะครับ สอง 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 สองสาม แถวๆนี้นะครับก็อยู่สภาพความพร้อมอีกทีนึงจัดไฟแนนซ์นะครับค่างวดส่งอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าไม่แรงก็จะมีโดดไปแค่รุ่นเดียวนะครับก็คือปี สองพันสิบเอ็ด หรือว่าตัว X Series ถ้าเป็นตัว i-Tech ปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยก็ยังไม่แพงเท่าไหร่แต่พอเป็น X Series เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสองกลางถึงสองปลายถ้าสวยๆนะแต่ถ้าเป็นตัวสูงนะครับอย่าง Highlander นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Super Platinum Super Titanium อะไรพวกนี้นะครับราคาขายก็อยู่ประมาณเกือบ สามแสน นะครับค่างวดก็อยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทจนไปถึง หกพัน ถือว่า สูงกว่าตัว Toyota Prerunner นะครับถ้าเป็น D-Max ตัวยกสูงเนาะประมาณนั้นแต่ทีนี้นะครับมันมีทีเด็ดอยู่ตรงที่ว่าถ้าเป็นตัว เอส เอ็กซ์ ปี ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง เนี่ยไฟแนนซ์ก็ยังจัดอยู่นะครับแล้วก็ราคาขายเนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้ไม่ถึง สองแสน ค่างวด สามพัน กว่าบาทจนไปถึง สี่พัน เท่านั้นเองนะครับถือว่า เป็นอีกหนึ่งรุ่นละกันนะครับในแบรนด์ชั้นนำเนาะที่มีค่างวดค่อนข้างถูกถ้าเกิดใครนะครับมีความสนใจสเปคประมาณนี้ที่ไม่ใช่กระจกไฟฟ้านะถ้าเป็น เอส เอ็กซ์ นะครับกระจกมือหมุนเนี่ยนะครับศูนย์เก้าถึงหนึ่งหนึ่งนะครับก็ค่างวดการันตีได้เลยครับอยู่ประมาณ สี่พัน แต่ถ้าเอาถูกสุดเลยนะที่ผมเพิ่งไปรีวิวมาเนี่ยนะครับค่างวดอยู่ประมาณ สามพันแปดร้อย สามพันเก้าร้อย เท่านั้นเองแต่ว่ามันจะเป็นโฉมตัวกระจกมือหมุนนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยแหละสำหรับใครที่อยากได้รถกระบะแบรนด์ชั้นนำเอามาใช้งานเนาะสำหรับ D-Max มาดูแบรนด์รองอย่าง Mazda กันบ้างนะครับสำหรับ Mazda นะครับรถกระบะที่ผ่อนถูกของยี่ห้อนี้นะครับก็คือ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คือเอาจริงๆนะครับก่อนรุ่นนี้นะครับเป็น Mazda บี ที ห้าสิบ ธรรมดาเนี่ยมันก็ยังจัดไฟแนนซ์ได้นะครับในโฉมปี ศูนย์เก้าถึงหนึ่งหนึ่ง นะครับคือตอนนี้จริงๆก็จัดได้แหละแต่ว่ามันแค่จัดได้เป็นบางไฟแนนซ์เท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดถามผมนะครับเอาแบบไฟแนนซ์หลักๆที่จัดได้เป๊ะๆเลยเนี่ยนะครับมันก็ต้องอยู่ในโฉม บี ที ห้าสิบ Pro เท่านั้นนะครับในโฉมปี สิบสาม ขึ้นไปนะครับถ้าเป็นปี สิบสองเนี่ยมันก็ยังจัดได้บ้างเป็นบางไฟแนนซ์แต่ถ้าเอาชัวร์เลยนะครับคือปี สิบสาม สิบสี่ เป็นต้นไปนะครับอันนี้คือจัดได้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนอย่างล่าสุดที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับปี สองพันสิบสี่ อันนั้นจัดไฟแนนซ์หกปีนะครับส่งอยู่ สามพันแปดร้อย สามพันเก้าร้อย เท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญมันได้ปีค่อนข้างใหม่นะครับส่งค่อนข้างถูกและถ้าเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับตอนนี้ราคาขายกัน สองแสน ต้นนะครับจัดได้ยาวสุด เจ็ด ปีก็ส่ง สามพัน กว่าบาทเช่นกันถือว่าตอบโจทย์พอสมควรนะถ้าใครมองหารถกระบะเอาไว้ใช้งานปีใหม่ๆนะแต่ว่ามันจะเป็นแบรนด์รองเท่านั้นเองนะครับมันก็อยู่ที่ความชอบส่วนตัวด้วยนะครับว่าชอบไม่ชอบสนใจไม่สนใจยังไงมาดูแบรนด์รองอย่าง Mitsubishi กันบ้างนะครับสำหรับรถกระบะนะครับที่ผ่อนถูกที่สุดของ Mitsubishi เลยนะครับก็คือตัว Mitsubishi Triton นะครับในโฉมปี หนึ่งหนึ่ง นะครับขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยนะฮะทางไฟแนนซ์เนี่ยตอนนี้คือจัดยากมากๆนะครับบางไฟแนนซ์ไม่จัดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพูดถึงไฟแนนซ์ที่เขาจัดชัวร์ๆแล้วกันนะครับก็ปี สิบเอ็ด ขึ้นไปสำหรับรุ่นนี้สเปคนี้เลยนะครับทางช่องตำรารถเนี่ยกำลังทยอยหามารีวิวเหมือนกันนะครับเพราะว่าทาง เอฟ ซี Fanpage เนี่ยก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับกับไททันตัวแคปเตี้ยในลักษณะแบบนี้นะครับคือด้วยความที่ว่าราคาน่ะมันปรับลงมาค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นก็อย่างว่านะครับมันก็เป็นที่น่าสนใจนะครับสำหรับรถกระบะแบรนด์รองอย่าง Mitsubishi Triton นะครับค่างวดตอนนี้เลยนะครับล่าสุดที่ผมรีวิวไปนะครับ สามพันเก้าร้อย ตีไป สี่พัน แล้วกัน ถือว่าไม่แรงนะสำหรับรถกระบะปีประมาณนี้นะครับก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับอีกหนึ่งคันนะครับในราคาค่างวดประมาณนี้นะครับที่ได้มาพูดถึงตัวสูงกันบ้างนะครับถ้าเป็นตัว Mitsubishi Triton Plus เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นตัวสูงของ Triton มันจะราคาเนี่ยมันหนีกับตัวเตี้ยไม่เยอะมาก หรือว่ามันถูกกว่าแบรนด์อื่นๆเท่านั้นเองนะครับราคาค่างวดล่าสุดที่ผมเจอนะปี สองพันสิบเอ็ด เป็นแคปยกสูงหรือว่า Triton Plus Cab เนี่ยนะครับราคาค่างวดอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ถือว่าถูกนะถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นๆ อย่างคันล่าสุดที่เพิ่งรีวิวไปนะครับก็มีการซื้อขายไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็หามารีวิวเพิ่มเติมให้แน่นอนนะครับสำหรับใครที่ถามกันเข้ามานะครับกับตัว Mitsubishi Triton ครับมาดูอีกหนึ่งแบรนด์นะครับกับ Nissan นะครับสำหรับ Nissan เนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะครับรถกระบะที่ผ่อนถูกของเขาเลยนะครับก็คือ Nissan อ๋อนาวาร่า เอ็น พี สามร้อย ถ้าเกิดเป็นตัวต่ำจากนั้นมาเนี่ยต้องเรียนว่ามันจะบอกว่าไงดีอะคือผมเช็คหลายไฟแนนซ์มากนะครับมันก็ไม่ได้จัดครบทุกไฟแนนซ์นะครับดังนั้น รุ่นที่จัดได้แบบปกติเนาะไฟแนนซ์ปกติเนี่ยมันจะเป็น เอ็น พี สามร้อย แล้วซึ่ง เอ็น พี สามร้อยเนี่ยต้องบอกว่าราคามือสองเนี่ยคือมันไม่ได้ถูกนะนะครับอย่างแคปเตี้ยของ Nissan เอ็น พี สามร้อย เนี่ยปีสัก สองพันสิบสี่ สิบห้า นะครับราคาขายก็สองกลางแล้วอะนะครับมันเป็นแบรนด์รองที่ราคามันยังตึงอยู่นะถ้าเปรียบเทียบกับ มาสด้าหรือว่ามิซูนะครับต้องบอกว่านิสสันเนี่ยราคายังแข็งอยู่แล้วตึงมากๆนะครับกับ เอ็น พี สามร้อย ค่างวดก็อยู่ประมาณ ห้าพัน นะครับแถวๆนี้บวกลบนิดหน่อยไม่เกินนั้นนะครับ <laughs> ก็อย่างที่บอกกันนะครับก็เป็นแบรนด์รองที่ราคาแข็งมากนะครับสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี แบรนด์นี้หรือว่ามองหารถกระบะสเปคประมาณนี้ไว้ใช้งานนะครับก็ค่างวดประมาณนี้เลยแต่ถ้าเป็นตัวสูงไม่ต้องถามครับราคาโหดจัดนะครับตอนนี้ขนาดราคาตลาดที่ปรับมาแล้วเนี่ยยังมีแบบสองปลายสามแสน สามแสนบวกลบสำหรับนิสสันนะถ้าใครสนใจหรือชอบนะครับก็ซื้อได้จริงๆสมรรถนะรถก็ไม่ได้แย่แต่ว่าต้องแบกเรื่องราคานิดนึงเนาะด้วยความที่เป็นแบรนด์รองและราคายังสูงอยู่ประมาณนั้นนะครับนอกเหนือจากนิสสันแล้วนะครับก็ยังมีอีกสองยี่ห้อที่ตกหล่นไปจริงๆไม่ได้ตกหล่นหรอกนะครับอย่างตัว Ford เนี่ยมันมีความใกล้เคียงกับ Mazda ผมก็ขอพูดรวมๆไปที่ Mazda แล้วกันถ้าใครอยากจะซื้อ Ford นะครับก็อ้างอิงหรือว่าเปรียบเทียบกับตัวราคาของ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ได้เลยนะครับราคาพอๆกันเงื่อนไขใกล้ๆกันเลยหนีกันไม่เยอะนะครับส่วนอีกหนึ่งแบรนด์ก็คือ Chevrolet Chevrolet เนี่ยต้องบอกว่ารับเฉพาะปีสิบหก สิบเจ็ด ขึ้นไปนะครับซึ่งเอาแต่ปีใหม่ๆนะสำหรับไฟแนนซ์นะที่แจ้งมาคือถ้าปีต่ำกว่านั้นเนี่ยไฟแนนซ์ไม่จัดแล้วนะครับดังนั้นใครที่เป็นแฟน เชฟโรเลตนะครับอยากจะซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับก็ต้องบอกว่าเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะมันจัดยากจริงๆนะครับหรือว่าต้องใช้เงินดาวน์สูงจริงๆถ้าเกิดว่ามีเงินสดซื้อเป็นเงินสดนะครับผมก็มองว่าคุ้มนะสำหรับเชฟโรเลตด้วยความที่ว่าตอนนี้ราคาปรับมาค่อนข้างถูกอย่างปี สิบสาม สิบสี่ สิบห้าแถวๆเนี้ยนะครับราคาซื้อขายกัน สองแสน บวกลบเท่านั้นเองได้ปีใหม่ๆนะครับก็อยู่ที่สภาพเท่านั้นเองนะฮะสำหรับเชฟโรเลตดังนั้นนะครับคลิปนี้ผมก็พามาดูแล้วนะครับมารีวิวรถหน้าร้านให้ดูนะครับว่ารถกระบะค่างวดถูกสุดนะครับในแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขามีรุ่นไหนกันบ้างนะครับข้อมูลอาจจะไม่ได้ครบถ้วนมากนักนะครับด้วยความที่ว่าไฟแนนซ์ก็เพิ่งปรับมายังไม่ได้แบบ ได้รายละเอียดครบถ้วนเท่าไหร่นะครับเอาไว้ถ้าเกิดว่าเขามีรายละเอียดแบบชัดเจนครบถ้วน ผมจะมารีวิวเพิ่มเติมให้อีกทีนึงนะครับยังไงต้องฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับคลิปนี้ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ